ภูครับ ตึงทั้งสองคนนะครับ นี่ครับภู นี่ครับภู สิ้นสิ้นหงอคงมีด้วยเหรอ <laughs> นี่ครับน้องก้าวครับวางมาลูกนี้ น้องก้าวยกมานี่ครับความแม่นไม่เป็นรองกันครับ นี่ครับน้องภูฉายาแจ็คสุพรรณน้อยครับ ภูยกมาสวนเลยครับนี่บอกแล้วน้องภูตีตัดแต้มครับ ก้าวยกขึ้นมาลูกนี้สวยงามนี่ครับ โอ้โหสิบ ภูยกมานี่ครับโอ้โหติดในสนามครับ น้องได้แข่งกีฬานักเรียนต่อไหมครับ ก็เดี๋ยวต้องไปคัดเลือกครับ นี่ครับภูบางหน้าสวยงามสิบเต็มน้องก้าวยกลอยมาเต็มเต็มเลยครับออกไปครับหนึ่งแต้มในสนาม ภูยกขึ้นมา นี่ภูบอกถ้ายกมาตั้งแต่แรก เอายกมานี่ครับตีติดครับโอ้โหสองแต้มในสนามครับเก้า ภูยกมานี่ครับโอ้โหสิบเต็มสิบครับเวลาปกติครับซ้อมถึงเวลาปกติ เก้ายกมาใหม่นี่ครับตัดแต้มไปเลยครับเก้าไม่สนครับ